คุณผู้ชมครับกลายเป็นเรื่องใหญ่อีกแล้วนะครับสำหรับคนไทยครับเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสนามบินไต้หวันเนี่ยประกาศนะครับแถลงการเลยว่ามีการจับกุมชายไทยวัย 47 ปีนะครับในข้อหาพยายามลักลอบยาเสพติดเข้าไต้หวันครับน้ำหนักเนี่ยเป็นเฮโรอีนนะครับรวมถึง 11 กิโลกรัมเลยครับโดยชายคนดังกล่าวนะครับทางไต้หวันเนี่ยบอกว่าเดินทางเข้าไต้หวันด้วยวีซ่านักท่องเที่ยวครับ เขาถูกจับกุมหลังจากเอ็กซเรย์กระเป๋าเดินทางที่โหลดใต้เครื่องก็พบว่ามีเฮโรอีนเนี่ย30 มัดด้วยกันน้ำหนักรวม 11 กิโลกรัมครับซึ่งจากการสอบปากคำเนี่ยเจ้าตัวก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีนะครับแล้วก็แจ้งว่าถูกแก๊งค้ายาเสพติดจากต่างประเทศล่อซื้อนะครับโดยเป็นการเสนอเงินให้เขาเนี่ยประมาณ 954,000 ดอลลาร์ไต้หวันหรือราว 1 ล้านบาทนั่นเองครับพร้อมกับออกค่าตั๋วเครื่องบินค่าอาหารและก็ที่พักให้แบบครบสูตรเลยครับและจากการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายก็พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยมีการใช้ยาเสพติดด้วยนะครับและพบว่าเจ้าตัวเนี่ยมีหนี้สินจำนวนมหาศาลที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและมักลักลอบยาเสพติดเข้าประเทศต่างๆบ่อยครั้งและครั้งนี้ก็ทำไปเพื่อแลกกับเงินก้อนโตเพื่อที่จะเอาไปใช้หนี้สินเกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนเดิมครับ เบื้องต้นนะครับทางไต้หวันก็มีการตั้งข้อหาชายคนนี้นะครับในโทษฐานผิดพระราชบัญญัติลักลอบนำเข้ายาเสพติดนะครับซึ่งก็เป็นโทษที่ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวครับชายคนนี้เนี่ยมีสิทธิ์อาจถูกจำคุกนะครับตั้งแต่ 20 ปีเป็นต้นไปครับอาจจะเป็นตลอดชีวิตก็ได้นะครับเพราะว่าในไต้หวันเนี่ยครับ สารเสพติดเนี่ยแม้พบในปริมาณน้อยเนี่ยก็ถือว่าเป็นโทษที่รุนแรงด้วยกันครับและนอกจากนี้นะครับทางตำรวจไต้หวันครับก็มีการกำชับนอกจากสนามบินแล้วเนี่ยตามชายแดนต่างๆเนี่ยก็มีการเข้มงวดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เรียกว่ามีพฤติกรรมที่เข้าข่ายนะครับก็ถูกจับตาดูเป็นพิเศษครับเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับว่ามีการนำสารเสพติดเข้ามาในไต้หวันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรียกว่าความเคลื่อนไหวนะครับที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับไต้หวันนะครับที่จับกลุ่มคนไทยครับที่ลักลอบนำยาเสพติดเฮโรอีน 11 กิโลกรัมนะครับเข้าไปในพื้นที่ของเขานั่นเองครับ